กับสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับโอ้โหหายหน้าหายตาไปประมาณ3-4 ถึง 5 เดือนเลย แล้วก็ กลับมาตอนนั้น ไปทริปครั้งล่าสุดก็ แก่งกระจานครับ คือ รถมีปัญหาเรื่องความร้อนครับ ก็เลยต้องกลับไปแก้ไข ตอนนี้ก็ รถหน้าสมบูรณ์ขึ้นเยอะแล้วครับ วันนี้ ก็จะไป ปั๊มน้ำมันประชาอุทิศ90คือวันนี้มันมี meeting นะครับระหว่าง meeting ประจำปีนะครับ ของ ประชาอุทิศทุ่งคุ ฟอร์ซ่า 300 ถึง 350 นะครับ คือกล้องตอนนี้ก็ถืออยู่ คือไม่ได้ติดหมวกกันน็อกนะครับกล้อง ถือขับ ก็หันได้หมด พูดต่อจากเมื่อกี้นะครับ เรื่องความร้อนที่ขึ้นนะครับก็ เกิดขึ้นมาจาก ระบบ คลายความร้อนไม่ทันนะครับเพราะว่า ไป up size ลูกมามันเป็นลูก76แล้วครับ ก็ทำให้ ไอดีเข้าก็น้อย แล้วก็ไอเสียคลายก็ช้า มันก็เลยทำให้น้ำมันดันนะครับ แล้วก็ผลจากการแก้ไขก็ไปทำฝา แล้วก็ ขยาย port แล้วก็ขยายวาล์ว แล้วก็ทำ ไอดีเสีย ให้มัน flow ขึ้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็ฝาซิ่ง ก็น่าจบแล้วครับปัญหาที่ความร้อนขึ้น ก็น่าจะปกติแล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศงานดีกว่านะครับ ตอนนี้ที่ผมมาก็เป็นเส้น คุณกลานะครับผ่านวัดหัวกระบือ ดูตอนนี้วัดหัวกระบือมีงานด้วย ก็วันนี้พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ แถมปั๊มน้ำมันปตท.ประชาอุทิศ90บรรยากาศรอบๆ เราก็มาดูกันว่าคนเยอะไหมแต่คิดว่าปีนี้น่าเยอะอยู่ โอ้เยอะอยู่ เราก็มารวมตัวที่นี่กันทุกปีนะครับแต่ช่วงโควิดนี่ก็ไม่ได้รวมตัวเลย อันนี้คือบรรยากาศภายใน งานนะครับปั๊มน้ำมันประชาอุทิศ90ก็ meeting เล็กๆน้อยๆ ดูแต่ละคันนะดูแต่ละคัน โอ้โห เนี่ย ตอนนี้ก็มาโอ้โหถ้านับ5 10แก้วผมอ่ะ
แม่งเอ้ยหนึ่งไปซื้อเขาร้อยเขาเอาไปซื้อเลย เอาออกไปซื้อเลย ซื้อน้ำแข็งมาแล้วใช่ไหม อะไรครับ
meeting ครั้งนี้ครับจัด ขึ้นมามีจุดประสงค์อะไรบ้างครับผม
ก็ เห็นเพื่อนๆแบบไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆมา enjoy กันมาสนุกมารู้จักกันนะอย่างเปรียบเทียบเนี่ย พี่นี่เขาก็เพิ่งมาครั้งแรก
โอ้โห
นะฮะหรือบางคนหลายๆคนก็ถามว่าไม่รู้จักมาได้ไหมมาได้ครับเพราะว่าถ้าอยากได้เพื่อนมาเลยที่นี่ นะฮะพวกเราใจดีครับ
อันนี้กลุ่ม
ฟอร์ซ่าทุ่งครูประชาอุทิศครับนี่มีทุกอย่างถอดเสื้อข้างหลังให้ดูเลยนะ
<laughs>
แล้วแจ็คเก็ตก็มีแล้ว
กลุ่มเราไม่ทิ้งสัก gen นะครับ gen 1 gen 2 gen 3เรารักหมดทุก gen นะฮะมาได้หมด
ขอให้เป็นฟอร์ซ่า
คือสนใจสั่งได้นะครับเสื้อ
สนใจสั่งได้
สนใจสั่งได้นะครับ
ครับยังเปิดรับอยู่นะครับ
<laughs> ครับผม ดูว่า
ขอติ๊กเกอร์เลยครับสมาชิก มาใหม่
อันนี้
เอาไปพกไว้ก่อนเลยครับ
เก่งบันเทิงแท้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
บันเทิงแท้นะครับอันนี้เมียขายส้มตำอยู่นะครับ
เฮ้ยเอาฝา กร้านฝากร้านฝากร้าน
อยู่กับผมบันเทิงแน่ครับ
บันเทิงครับ
อยู่กับผมบันเทิงแน่ครับมีอะไรแปลกๆเล่นตลอดครับ
ฮะ TikTok ลงรายวันเลยครับขอบคุณครับ
ครับโอ้โห อวดเมียไม่มีอะไรครับ
ครับผม
อวดเมียครับ
อ๋อข้าว
เขามีแต่ คนอวดผีแต่ผมอวดเมียครับ
ใหม่ปลามันนะครับ
ข้าวมันไก่ทอดช่วงนี้
ข้าวมันไก่ทอด แล้วควันจัดการยังควันอ่ะ ควันไก่จัดการยังครับ
จัดการครับนี่ลองเตาอยู่เนี่ย
รอหมูอยู่
ทิ้งไก่ไว้เนี่ย เฮ้ยแต่ใช้ได้แล้วไม่มีควันจริงๆล่ะ
ไม่มีควันเลยนะ
แต่แม่งนานกว่าจะร้อนอ่ะ
เท่าไหร่พี่
34นี่ก็เดิน34
นะฮะวันนี้โปรโมชั่นนะครับ reflash กล่อง
ได้ได้ ผมปรับ
สุดยอด
เดี๋ยวผมลองเลยก็ได้1,000
สายเพิ่มสมรรถนะต้องเอาครับ
อ่ะ เดี๋ยวลองเสร็จเดี๋ยวลองดูว่าบอกว่าต้นจะหายไหมเดี๋ยวดูว่าต้นจะหายไหม
ตอนเนี้ยดีนะไปทำท่อไปทำยายแก้วเขาเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกากมากเสียงตอนเนี้ย
เอางี้เดี๋ยวทำเสร็จผมให้
ทำยาแก้วใคร
ขี่
เมื่อวานด้วยพี่อาร์ตผมไปสยามมาใช่ป่ะผมขี่คู่อ่ะ X-Max ปกติถ้าเสียงไล่ๆอ่ะมันจะประสานกันเพราะใช่ป่ะแต่เมื่อวานผมประสานแล้วแปลกแล้วขากลับเจออะไรรู้ป่ะเจอมีโอทำท่อแบบท่อซิ่งอ่ะแล้วพอผมขี่ข้างอ่ะประสานเป๊ะเลยคิดในใจท่อมึงไม่ดีหรอกท่อกูมีปัญหา
ทีเดียวกันเลย
ไอ้เหี้ยคือเราปกติเราแล้วตอนนั้นมันอยู่ใต้นี่ไหมพี่ใต้แบบพวกทางด่วนที่วิ่งไปคลองเตยป่ะเราก็มาแบบก้องๆเลยแต่พอเข้าใกล้
เนี่ยพี่ถูกอันเนี้ย
ทำไมกูเป๊กใช่
ในอุโมงค์นี่มันสุด
แสดงว่าใหญ่แก้วหมด
ตอนเสมอกันเนี่ยทำไมกูเป๊กๆวะพอกูเจอ
สวัสดีครับ เป็นไงไหมมิเนียม
จะรถใส่ท่อ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ต้นดีขึ้นกว่าเดิมแต่ปลายมันยัง
มันต้องรอ
มันยังมีแฮทแบบ เขาเรียกว่าอะไรตอนมันขึ้น 8,000 อ่ะ
อันไหนดีกว่าพี่ ฮะอันไหนดีกว่า รอบมันตัดอ่ะ
เปล่า มันเหมือนมันมีแม่ง
มันมีตกใช่ไหม
มันมีตกแล้วมันก็แฮทมาอีกรอบนึง
ผมว่ามันเรื่องปกติอะ
แต่ ไม่ใช่มันเป็นช่วง มันเป็นที่รอบปลายเนี่ยแต่ต้นอ่ะต้นคือมาดีเลยคือแบบ มาดคือแบบไปเลย
เปิดมาเลย
อยู่หัวแล้วอยู่หัวแล้วงานนี้
แต่ช่วง
ไม่อยากจูนเลยว่าผมไป
มันจะมี
ผมไปน่าน
มันช่วงนี้ไงช่วง 7,000 8,000 อ่ะ
ไปกับเพื่อนผม
พอ 7,000 แล้วมันมา 8,000 เนี่ยมันจะสวิงกลับไปแล้วมันจะสวิง
แล้วมันแวะกลับมาอีก
อะไรอ่ะ
แล้วพอแวะกลับไปนี่ขึ้นดีป่ะ
บอกเกลือ
ขึ้นดี
ต้องรอ
ไม่รู้ว่าไอ้จังหวะเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ต้องรอลากปลาย
แต่ตรงนี้มันได้สั้นๆไง
ไปให้มันถึงพอไอ้บรรยากาศก็ไว้ที
เพราะมันเมื่อกี้ลากแป๊บเดียวก็120 103แล้ว
แค่เนี้ยนะ ทางสั้นๆเนี่ยเหรอ
พาร์ทปื๊ดเนี่ยแค่ปื๊ดเนี่ยก็100แล้ว ถึงก่อนถึงโค้ง
มันรถ8 600 เมตรนี่หว่า
แล้วอันนี้แล้วเทียบกับรถจานเป็นไงบ้าง
โอ้คนละเรื่องอันนั้นไม่ได้อันนั้นผมมาไวกว่า อันนั้นกดไป104เมื่อกี้
เหรอ
แบบ ขอจานมาแบบ
350นะ
ฟาดแม่งฟาดเร็วมาก
350นะ
350ข้าง open มันก็เยอะกว่า
ใช่ก็เยอะกว่านี้แล้ว
เพราะมันเดิมๆมันก็ลูก77แล้วอ่ะ ข้าง open cam มันก็ไปเท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่มางานผมนะขอบคุณ โอ้ยสียังสวย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ งานเลี้ยงต้องเป็นวันเลิกลานะครับตอนนี้ก็โล่งเหลือแค่นี้
ของพี่อาร์ตติดไฟไม่นี่เลยไม่ค่อยสว่าง
เขาติดสีแดง
สีดำตรงพื้นไม่สว่าง
ใช่เขาติดสีแดง ต้องติดสีเมื่อกี้สวย งานเลี้ยงในวันเลิกลาโอเค
เลิกแพ้ได้ไหมพี่
ยัง
อันนี้เอาให้มันเปิดกว้างไปเลยได้ไหมเนี่ย
เปิดกว้างยังไง
มันแคบอ่ะ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดู วันนี้ก็ได้มาพบปะเพื่อนๆก็ถือว่า ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแยะเลยครับ ได้รู้ว่า รถตัวเองเป็นยังไง แล้วก็ได้รู้ว่า รถคนอื่น เป็นยังไง แล้วก็ได้พบปะเพื่อนใหม่ ขึ้นมาอีกหลายคนเลย โอเคขอบคุณนะครับสำหรับทริปนี้ สำหรับ meeting วันนี้ โอเคใครที่เข้ามาดูขอบคุณด้วยครับ กดไลค์กดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยกดติดตามด้วย ขอขับกลับบ้านก่อนนะ